ให้กับพี่น้อง อาหารการกินต่างๆก็จะมีความพยายามบริหารจัดการแยกส่วนกันทั้งสองสามฝ่ายโอ้โห เห็นภาพในจอแล้วใช่ไหมครับพี่น้อง
สุดยอด นี่แหละครับมวลมหาประชาชนของแท้ของจริง มาด้วยหัวใจล้วนๆ
ชัยโยโห่ร้องดังๆเลยพี่น้อง
คนใจเต็มล้านครับ
ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอมืดกว่านี้ ภาพที่บนจอจะปรากฏชัด ประวัติศาสตร์หน้านี้ถูกเขียนเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ครับบันทึกไว้ตราบนานเท่านาน แต่ผมจะกราบเรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า จากช่วงเวลานี้ไป เวทีจะเดินต่อมีดนตรีมีผู้มาพบปะพูดคุยมีการแสดง การแสดงวันนี้ ทางเวทีรู้ว่าคนมาทั่วประเทศ เตรียมการแสดงครบทั้ง4ภาคพี่น้องครับ จะมีตั้งแต่กลองยาวภาคกลาง มีฟ้อนของทางเหนือ มีหมอลำซิ่งจากอีสาน และมโนราจากภาคใต้ และถ้าอยู่กันแน่นอย่างนี้อีกผลการแสดงมาอีกเพราะจะมีลิเกตามมาด้วย แต่